จะไปแล้ว
เอ้ย
เอ็มดีสู้ไม่สู้
สู้
ก็พวกกูเสียไม่ได้ไงเหี้ย
ลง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 เอ็มดีลงเอ็มดีลง
เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now เดี๋ยวซับกูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกเปล่าเดี๋ยวก๊อกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ทอกแล้วกูไม่อยากจะเสียเวลากูมาลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เขากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now เดี๋ยวซับกูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกเปล่าเดี๋ยวก๊อกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ทอกแล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เท่ากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้เลยเดี๋ยวกู
โง่ไอ้สัตว์ มึงไม่มีอะไรหรอกไอ้สัตว์มึงมีเหี้ยอะไรบ้างมึงมามึงมาไอ้สัตว์ตายเหี้ยโง่ ทำพี่กูเหรอมึงทำพี่กูเหรอไอ้เสี่ยวทำเหี้ยอะไรบ้างมึงสวนกูดิมึงสวนกูดิมึงสวนกูตาย ไหนอะไหวเมื่อไหร่สัตว์สุดอย่างที่มึงใส่กูจะมาใส่เหี้ยโง่
sad เดี๋ยวกูแวะเดี๋ยวกูแย่บ่ะบอกให้ลูกกระจอกเข้ามาทั้งหมดแล้วบอกให้พวกกระจอกไม่เล่นกูแดดอ่ะ feel นี้คือกูไม่ sad ว่ะเล่นให้แม่งถลอกแล้วกูก็บอกว่าพวกมึงแพ้อ่ะอ๋อตอนนี้คือพวกกูมาแรงสัมึงอย่าทะลึ่งเพราะว่าปีนี้อ่ะพวกกูมาแซงอ๋อเติมพลังจนพวกกูตาแดงมึงไม่ต้องทะเลเดี๋ยวส่งไปเล่นอยู่ที่ชายแดนไม่ได้กูเลยไม่เคยรักทำแล้วฝากบอกเมียมึงด้วยก็ดีว่าเราก็เคยรักกันแล้วพวกกูรักกันมาทุกปีไม่มีอะไรชักนำเอ็ดดีคือตัวย่อมไม่ใช่ก็คอยนับคำ
ขอเสียงดัง SMD สู้ไม่สู้
โอ้
Motherfuck ให้มึงดูอ๋อ bitch I'ma get out the stool เดินเข้ามาเปิดเลยก็ได้ถ้าพวกมึงยังข้องใจมึงก็ลองงัดกับกูอ๋อ
ตายไปสักทีเหี้ยมึงอะ
<laughs> ฟังทันไปไอ้เหี้ย ขนาดกูยังฟังไม่ทันเลยว่ะ เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now เดี๋ยวซับกูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกเปล่าเดี๋ยวก๊อกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้